สวัสดีครับผมชิ้นนะครับผมจาก eff2hand นะครับผมวันนี้มารีวิวเสียงนะครับผม Tone Tattoo ของ Electro Harmonix นะครับก็ก้อนเนี้ยบอกเลยว่ามาพิเศษมากนะครับเขาเนี่ยเขามีเขียนเลยว่าเหมือนจะอยู่ในซีรีส์พวก multi effect แต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นวงจรดิจิตอลนะครับผมมันเป็นวงจรอนาล็อกที่เขาใช้คำว่า multi เนี่ยคือมีหลายมีหลายเสียงอยู่ในก้อนนี้นะครับผมก็เท่าที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยก็คือได้นะอย่างเขาอย่างที่เขาเขียนในบอร์ดในในในตัว housing ก็เลยเนี่ยได้ Neo Clone นะครับผม Metal Muff ครับผมมีเสียงแตกเนี่ยจะได้เป็น Metal Muff นะครับผมครับฝั่งนี้ครับผมแล้วก็มี noise gate ให้ใช้ด้วยนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ยมี noise gate ให้แล้วก็ มี chorus แล้วก็ delay delay จะได้เป็น Toy Memory นะครับเป็น delay ที่มีชื่อเสียงของทาง Electro Harmonix นะครับก็เรียกว่ามาบรรจุ อยู่ในก้อนนี้นะครับผมครับเดี๋ยวเราไปดูราคามือหนึ่งกันนะครับผมบ้านตัวแทนจำหน่ายบ้านเรานะครับขายอยู่ประมาณ เจ็ดพัน หกร้อยห้าสิบ นะครับก็ถือว่าเป็น เอฟเฟกต์ก้อนที่มีราคาสูงก้อนหนึ่งนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้สูงมากนะเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยบรรจุเสียงมาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมผมผมลองเอาไปเล่นดูเนี่ยก้อนเดียวเนี่ย ถ้าเล่น metal เนี่ยก็เรียกว่าจบเลยถ้าเล่น metal นะครับผมว่าไอเสียงแตกที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็น high gain นะครับ ครับจะเห็นว่ามี footswitch สามอันเลยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปนะครับว่ามันมันทำงานยังไงบ้างนะครับผมเรามาดูที่ตัว housing ก่อนนะครับ ครับตัว housing เนี่ยจะเป็นงานอลูมิเนียมตามสไตล์ของ Electro Harmonix แล้วก็ภาค control เนี่ยจะแบ่งไว้ เป็น part ๆนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงเนี้ยกลุ่มสีแดงเนี่ยตรงดาวแดงเนี่ยจะเป็นของ Memory Toy นะครับผมก็คืออยู่ในกลุ่ม delay ก็ knob เดียวตรงเนี้ย knob เดียวตรงเนี้ยจะเป็นของ Neo Clone นะครับผมแล้วก็ตรงเนี้ยจะมีค่า rate ถ้าเกิดเรากดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการการเพิ่มค่า dip เข้าไปนะครับผมครับส่วนตรงนี้เป็น control ของ rate ของภาคคอรัส แล้วก็ตรงด้านนี้นะครับจะเป็น control ของภาคเสียงแตกละก็คือ Metal Muff ที่เขาให้มา ครับก็ จะมี toggle ด้วยนะครับมีมี toggle เป็น toggle สาม สามทางนะครับ ตรงนี้ก็ในตัว Metal Muff เนี่ยก็จะมีบางรุ่นเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิด Nano Metal Muff นะครับที่จะมี toggle สามทางเนี่ยให้ แล้วก็มี gate ให้เรากดใช้ได้ ครับตรง gate เนี่ยก็มีปุ่ม control มาหนึ่งปุ่มตรงนี้นะครับเป็น threshold ครับเท่าที่ลองเนี่ย gate ก็ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยครับแล้วก็ footswitch เนี่ยที่เขาให้มามีสามฟุตเนี่ย ก็มองง่ายๆเลยตามสีเลย ครับปุ่มแรกเนี่ยจะ control ภาค delay ปุ่มที่สองเนี่ย control chorus ครับเหยียบเพื่อใช้คอรัสกลุ่มที่สามนี่เสียงแตกละ ครับส่วนตัว gate เนี่ยเราต้องกดตรงนี้เอาครับผมไม่มี footswitch มาให้ใช้ก็คือใช้กดเอา ครับโอเคครับหน้าตางานสกรีนค่อนข้างจะสวยนะครับผมครับงานของ Electro Harmonix เนี่ย ทำเอฟเฟกมาเนี่ยค่อนข้างจะถูกใจนักสะสมเอฟเฟกนะครับผมเพราะว่างานสกรีนเขาเนี่ยค่อนข้างจะสวยแล้วก็สีที่ สกรีนเนี่ยไม่ไม่หลุดล่อนง่ายนะครับเท่าที่ผมขายขายมาเนี่ยถือว่างานสกรีนงานสีของ Electro Harmonix อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ครับโอเคครับเดี๋ยวลองมาต่อการใช้งานกันดูครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาดูภาค control ต่างๆที่เขาให้มานะครับผม เราเริ่มจากบายพาสนะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นค่าบายพาสของกีตาร์ผมนะครับผม อ่ะเราดูที่ delay ก่อนนะครับผม Memory Toy ที่เขาให้มา โอเคครับ ตัวแรกนะครับผมเป็นค่า blend นะครับผมค่า blend เนี่ยจะเป็นอ่ามันจะเป็นเหมือนการ weight น้ำหนักนะครับผมระหว่างอ่า wet กับ dry นะครับผมอ่าถ้าเรามามาทางอ่าซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นจะเป็น dry อย่างเดียวนะครับผม ครับเพื่อนๆจะได้ยินว่าไม่มีไม่มี delay ออกเลยนะครับ ถ้าเรามาตรงกลาง จะเป็นการอ่า weight ระหว่างเสียงเอฟเฟกนะครับเสียง dry กับ wet เนี่ยอย่างละครึ่ง ถ้าเราเปิดหมดเลยเนี่ยก็จะเป็นเสียง wet อย่างเดียวแล้วนะครับผม ครับที่เล่นนี่คือไม่มี dry ออกนะครับผม ครับ อันนี้จะเป็นเสียงเอฟเฟกอย่างเดียวครับผม เสียงต้นจะเบากว่าไอเสียง กีตาร์เนี่ยเสียงกีตาร์แท้เนี่ยจะไม่ จะเบาครับผม ผมจะเปิดไว้ประมาณเที่ยงๆแล้วกันนะครับผม อ่าอันนี้มีค่า gain ให้ด้วยนะครับผมก็คือการเพิ่มสัญญาณเข้ามานะครับผมครับ ลองปรับดูนะครับผม ก็จะดังขึ้นนะครับผมมันเพิ่มสัญญาณ ขา input เข้านะครับผมสำหรับ control gain ผมจะเปิดไว้ประมาณนี้นะครับผม ครับโทนเสียงเนี่ยที่ตัว Memory Toy ให้มานะครับผม จะเป็นชนิด Analog Delay นะครับผมเพื่อนๆลองฟังดูนะครับผม ครับผมอ่ะเราก็มาดูที่ Delay นะครับผม Delay อ่ะเริ่มจากปิด ครับ Delay นี่จะเป็นค่า time แล้วครับผม เปิดสุดดูนะครับผม อ่ะ range ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเป็น Analog Delay เนี่ยก็จะวิ่งอยู่แถวๆหกร้อย millisecond นะครับผม ก็สุดสุดได้แค่นี้นะครับผมความยาว ครับความยาวระหว่างโน้ตครับผม โอเคครับ ผมจะเปิดไว้ ประมาณ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็อ่า feedback นะครับผม feedback เริ่มจากปิดนะครับผม feedback ก็คือจำนวนโน้ตตามนะครับผม ถ้าเราปิดจะได้หนึ่งโน้ตเป็นมาตรฐานของ delay อยู่แล้วนะครับผม เปิดที่เที่ยง เสียงจะค่อยๆวองขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามสไตล์ Analog Delay อ่ะครับผมก็ภาค delay ก็ทำออกมาได้ดีไม่มีปัญหานะครับผม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับผม โอเคครับ คราวนี้เรามาดูคอรัสนะครับผม ที่เขาให้มาจะเป็น nano chorus นะครับผม ผมเปิดสุดดู ก็ได้จุดจนถึงเสียงแกว่งนะครับผม เปิดค่า diff ดูนะครับผม ครับก็ทำออกมาได้ดีนะครับ เสียงก็ ก็ฉ่ำน่าฟังดีนะครับผม ครับ ภาคคอรัสก็โอเคครับ เสียงน่าฟังตามสไตล์กลุ่มโคนของเขานะครับผม แล้วก็เสียงสุดท้ายนะครับที่ให้มาก็จะเป็น Metal Muff นะครับผม ครับใช้ได้ครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูภาค control ต่างๆของตัว เสียงแตกนะครับ Metal Muff ที่เขาให้มานะครับผมครับ ก็จะมีเสียงแหลมครับผม อ่าผมจะเปิดไว้ประมาณบ่ายสองนะครับผมแล้วก็เบสนะครับผม ครับที่เสียงมันหายหายเนี่ยมันไม่เอฟเฟกมันไม่ได้เสียนะครับผมก็คือตรงนี้ผมเปิด noise gate ค่อนข้างจะแก่นะครับผมก็คือ sustainer มันก็เลยโดนตัดนะครับผม ลองเอา sustainer เอา G ออก เบสก็ทำออกมาได้ดีนะครับผมตามสไตล์ Metal Muff นะครับผมแล้วก็ อันนี้จะเป็น level level นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับผมจะเป็น gain ครับแล้วก็ toggle นะครับผมตรงนี้จะเปลี่ยน character ของเสียงแตกเลยนะครับผมอ่าตรงนี้ผมเริ่มจากที่ปิดอยู่นะครับผมแล้วก็มาที่ low นะครับผมจะเป็น toggle สามทางนะครับผมอ่า low ยอด low ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับผมไว้สำหรับเล่นพวกอุดสายนะครับผม ครับสำหรับพวกที่ชอบอึบๆนี่ Metal Muff นี่หายห่วงอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อันบนนะครับเป็น high ก็คือเพิ่มเสียงแหลมนะครับผม ครับ toggle ต่างๆที่เขาให้มาก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนตัวผมชอบที่ปิดมากกว่า ครับถ้าเกิดว่าคนที่ชอบ high gain เนี่ยเราไม่ต้องการความยุ่งยากในการปรับโทนเนี่ยผมว่าจริงๆแล้ว Metal Muff เนี่ย มันปรับโทนไม่ยากนะครับผมจะมีเอฟเฟกในกลุ่ม Metal หลายๆก้อนนะครับที่ให้ control มาเยอะเลยบางทีปรับยากหน่อยนะครับผมถ้าในซีรีส์ Metal Muff เนี่ย อาจจะปรับใช้งานค่อนข้างจะไม่ได้ยากมากนะครับผมครับคราวนี้ลองผสมเสียงกันดูนะครับผม ครับอ่ะคราวนี้ใช้สามเสียงเลยนะครับผม ครับก็เหมือนว่าก้อนหนึ่งแล้วมีสามเสียงให้นะครับสำหรับตัว tone tattoo ก้อนนี้นะครับผมแล้วก็ที่บอกนะครับมันมี noise gate ให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองใช้ noise gate ให้ดูนะครับผมเริ่มจากปิดเนี่ยถ้าปิดไฟสถานะตรงนี้จะเป็นสีแดง ครับตัวนี้เพื่อนๆจะได้ยินเสียงจี่เสียงฮัมนะครับถ้าผมเปิดใช้ ก็เงียบเลยนะครับผมเงียบเลยครับผม ครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม threshold นะครับผมให้เราปรับความอ่อนแก่ของ noise gate นะครับผม ถ้าเราเปิดน้อยเนี่ย น้อยมันก็เข้ามาครับผมเปิด ครับผมตัวนี้ก็ไม่ไม่มีจีละถ้าผมลองเปิดสุดดูนะครับว่า สำหรับ noise gate ที่ตัว tone tattoo เนี่ยให้มาเนี่ยถ้าเราอัดสุดเนี่ย sustainer มันจะหายหมดไหมนะเดี๋ยวลองดูครับผม อ่ะตัดแบบ ค่อนข้างจะไม่เป็นธรรมชาตินะครับผมต้องเปิด แต่พอดีนะครับอย่างที่คนที่ใช้ noise gate เป็นเนี่ยก็จะรู้ว่าเปิดแค่พอให้มันหายจี่ระดับหนึ่งไม่ต้องไม่ต้องไปเปิดเยอะนะครับไม่งั้นเดี๋ยว sustainer มันจะหายแบบนี้ครับวิธี test ตัวไอ้ noise gate เนี่ย เราก็ลองเปิดดูเปิดในจุดที่มัน เนี่ยในจุดที่อ่ะตรงเนี้ยมันจี่อยู่ใช่ไหมครับผมผมจะเปิดไปนิดนึงอ่ะตรงเนี้ยไม่จี่ละ เราก็ลองเล่นโน้ตเดียวยาวๆดู ครับอันนี้ก็ถือว่ายาวระดับนึง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมผมจะลองตั้งอ่อนกว่านี้หน่อย อ่ะถ้าเป็นผมก็จะปรับประมาณนี้นะครับผมอาจจะมีจี่บ้างแต่ว่าก็ ครับถ้ามันไม่พอเนี่ยเราก็เพิ่มขึ้นไปหน่อยหนึ่ง อ่ะตัวเนี้ย ครับเราก็ test โน้ตดู ครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมสำหรับการปรับ noise gate นะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่เป็นสายเมทัลนะครับผมแล้วต้องการพกก้อนเดียวเนี่ยไปเล่นกับเพื่อนได้เลยเนี่ยไปแจมในห้องซ้อมเนี่ยผมว่าก้อนนี้ถือว่าโอเคนะครับผมเพราะว่าโทนเสียงที่ให้มาเนี่ยเขาก็คัดแต่ตัวเด่นๆของตัวของ Electro Harmonix มาอยู่แล้วนะครับผมก็จะเป็นอย่างที่บอกเลยว่าภาค delay เนี่ยเขาเอามาจาก Toy Memory แล้วก็ Small Clone จริงๆแล้วมันจะเป็นเป็นโทนเสียงของ Small Clone นะครับแต่ว่ามันอยู่ในซีรีส์ Nano Clone นะครับผมถ้า Small ครับผมก็เสียงก็จะคล้ายๆกันจะเป็นกลุ่มคอรัสนะครับผมแล้วก็ อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Metal Muff ละ เป็นจุดเด่นของก้อนนี้เลยก็คือมีเสียงแตก delay แล้วก็มีคอรัสจริงๆสามเสียงเนี่ยผมว่าก็เล่นได้ครอบคลุมแล้วนะครับผมถ้าเป็นมือโซโล่ก็หาซื้อ boost โซโล่สักก้อนหนึ่งก็ จบเลยครับผมเอาไปใช้ก้อนเดียวเนี่ยพกเข้าห้องซ้อมเนี่ยก็ลุยได้เลยครับผมโอเคอยู่ครับมี noise gate ให้ใช้ด้วยครับถือว่าโอเคเลยก็ข้อดีก็ของ Tone Tattoo ก็ประมาณนี้นะครับผม ครับก็ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก้อนไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับถ้าที่ช็อปผมมีของเดี๋ยวผมจะหยิบมา ต่อลองเสียงให้เพื่อนๆฟังนะครับถ้ามีคำถามอะไรก็ ทิ้งไว้ได้นะครับถ้าผมตอบได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาตอบให้เพื่อนๆได้กระจ่างนะครับถ้าตอบไม่ได้เนี่ยผมจะหาข้อมูลหรือว่าถามรุ่นพี่ที่เขามีความชำนาญกับผมเนี่ยแล้วก็มาช่วยไขคำตอบนะครับผมประมาณครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ